กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับสองเสี่ยวคือเก่าเนาะ มื้อนี้เราสิมาห่อขนมมก เฮ็ดบุญเด้พี่น้อง มีบุญบ้าน บุญสุดบ้าน
สวัสดีพี่น้อง
บุญประจำปีเนาะว่าง่ายกะ
มาเฮ็ดขนมมกพี่น้อง อีหยังเนี่ย
แป้ง
อันนี้มันหล่นได้สังกะสีอะแห้งเจ๊กมันหย่อนลงแล้วมีแต่หน่วยเลย
ห่อขนมมกพี่น้อง เดี๋ยวสิใส่ให้อัน
มีตู้เลยใส่ตู้เย็นไว้
สาวโนดเป็นผู้อัน สาวโนดเป็นผู้ห่อเพอสาวโนดเราห่องามเด้
ใส่ตู้เย็นนะมากินแห้งแซ่บ
อืม
มันหอมมันเย็น
แมน ใช้ตู้เย็นมันกินมันนานกว่าไหน
ใจกะแดงแดงพี่น้องเอ้ย
มันบานกว่าอีกเนาะ
เจ้าว่าใหญ่โพดบ่จัก
เป็นหน่วยง่าย
คุณนี่มาแต่บ้านใดนี่
อยู่ในบ้านไม่ได้
ในใจมัน
เอาบอกเคยเห็น
เออมันพูนอยู่เงินลุง
อุ้ยแม่เลยอีแม่
ไปมุม
ห่อขนมมกพี่น้องขนมมกหรือว่าขนมเทียนเนาะฟังไทยเพิ่นเอิ้นขนมเทียน
พอดีแซ่บ
แม่น
<laughs> ใจมันกระแดงอ่องต้อง
บุญบ้านพี่น้องบุญบ้านแล บุญแบบ
ประจำปีวันนี้แม่น
ประเพณีลาวหั้นนะ
สูตรบ้านเสียเคราะห์เสียเข็น
มันบดแซกอันนั้นบ่มันสิครึ่งซึ่งอยู่บ่ได้
บุญประเพณีลาวแบบ
ไปซ่อมมึงหัวก่อนเด้อซ่อมมึงตะกร้าก่อนเด้อ
เสียเคราะห์เสียเข็ญจั่งซี้หั้นนะ แบบลาวเพิ่นแบบถือมาตั้งแต่
ถือกันมาเนาะ
อัน
บุญสูตรบ้าน
โบราณนะบุญสืบบ้าน แล้วก็ห่อขนมใจของเราก็สิเป็นอัน มะพร้าวคั่วใส่น้ำตาลพี่น้อง
สดๆเลยดิ ข้าวสดๆเลย เดี๋ยวเขาบ่ได้เอาอันถั่วเหลืองเนาะลางคนเขาสิเอาใจถั่วเหลือง
บางคนก็แล้วแต่คนมักแม่นแล้วแต่คนมัก บางคนก็สิเอาใจถั่วเหลือง
อันนี้ก็ข้าวแบบ สดๆเลย
อันนี้ก็คือแป้งสดคือข้าวเหนียวเอามาตำเอา
แม่น ตำ บ่ได้บดได้เพราะว่าไผดับ <laughs> ตำสิกุกมือ
ก็บ่ถ่ายให้ตอนตำ
ตำฮ้อนตำฮ้อนตำฮ้อนพี่น้องเอ้ย
ตอนถ่ายบ่ตำ
ตอนท้ายมันบ่ตำ
เออตอน ตำมันบ่ถ่าย
<laughs> ตอนตำตอนนั้นน่ะบ่ได้ให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย มันแบบมันยุ่งยากมันบ่จักอิหยังเสียงหยังปึ้งปังปึ้งปังอยู่ นอนตึมตำตึมตำอยู่
เอานี่อยู่ใกล้ๆคนเคยทางอาจารย์
เบิ่งนำกันเด้อเบิ่งนำกันอย่าอันนั้น เออมันเหลือซะก่อน มันเหลืออยู่แล้ว ลมบรรยากาศดีดีพี่น้องเอ้ย
อากาศก็ลมพี่น้อง
เป็นตานอนเว้นนอนเว้น
แม่น
อากาศโอ้ยแมงพี่จังอัน
กินยังบ่จ้า
รถซิ่งผู้ใดนี่ โอ้ยอย่าเอาไปเล่นกว่าลูก
จะเอาไปเลย
เอาน้อยหนึ่งเด้อเอาน้อยหนึ่งเด้อ พอแล้วเด้อพอแล้วเด้อ
อัดไว้
บ้านเฮาก็จั่งซี้แหละพี่น้องอันประเพณีลาวคนลาวก็ มีบุญมีงานมีเทศกาล อันนี้ก็สิเป็นบุญสืบบ้าน
เอาไม่เอาบ่เอา
ถือกันมาเนาะ
ถือกันมาตั้งแต่อันโบราณเพิ่นหั้นนะ แต่ผู้เฒ่าผู้แก่พาเฮ็ดเนาะ
เดี๋ยวเอามาใส่
เอามันคือแตกจังซี่
แต่ก็เปลี่ยนใหม่ที่นิดน้อย ใบตองมันแบบส่วนนี้ก็อืดใบตองพี่น้องเอ้ย
ใบตองอืดพี่น้อง
ลมเป่าลมมัน
อยู่ไทยนี่อันอยู่กรุงเทพนี่นะเนาะ ข่อยอันเคยไปอยู่อันกรุงเทพเนาะ ห่อละ7 บาทไปเลยเขาเจ้าขาย
อืม
เขาเจ้าขายนะห่อละ7 บาทพี่น้อง เพิ่นขายห่อละ7 บาทแบบเวลามีหยังอันหวายมีอิหยังหั้นนะอยู่ไทยหั้นนะ เพิ่นห่อเพิ่นอันเขาเจ้าห่อขาย
แพงเนาะ แบบว่าข้าวเหนียวสดคือใจบักพร้าวเนาะ แม่น
เขาเจ้าน่ะอัน เอาใจอันนั้นได้แต่ถั่วเหลืองเขาจะเอามา
ถั่วเหลืองบ่
ขัวเอามาพัดพัดพัดเอามาตากมันแล้วแล้วก็มาปั่นปั่นปั่น
อันนี้ไม่เถื่อเหลือง
สังคู่อั่น
แล้วก็เอามาปั้น เป็นก้อนน้อยๆแล้วก็มาใส่ใจ แล้วก็เอาปั้นแป้ง
พอดีเป็นตาแพงเนาะ
อัน คือแบบน้ำมันนะเขาจะเอาแบบเทใส่เลยเทใส่ถ้วย
เทใส่ นี่บ่เออ
เฮ้อเทใส่ถ้วยต่างหากเลยก็เวลาปั้นปั้นแล้วจังซี่ก็มันจุ่มน้ำมันแล้วก็เอาขึ้นมา
อื ม
เอาขึ้นมาใส่ไป
มันจะบ่ติดใบตองหั้นนะ
มาห่อมันจังบ่ติดใบตอง
อันนี้พอเราทาแล้วใบตองเราก็เอาน้ำมันพืชเอาน้ำมันหยังทาเรียบร้อยแล้ว
แม่น
เรื่องเบิ่งในติ๊กต็อกนะ เขาเอาในจุ่มมาจุ่ม
เฮ็ด ห่อใหญ่ก้อนใหญ่โพดบ่หรือแนวใดอีน้อย ธรรมดาเนาะ เราก็สิบ่เฮ็ดห่อใหญ่พี่น้องเอาแบบ
ถึงกะ ถึงกะมันก็เป็นมันก็เป็น
หมกห่อละคำห่อละคำหั้นนะพี่น้อง <laughs> พอดีแซ่บเนาะ
กินกะ มากิน ก็เป็นมันก็เป็นมันก็เป็นเอาไปเปลี่ยนเกิดเป็นยังพอ นี่เกิดเป็นยัง
ยมดกๆน้อยๆตำมะยมกิน
มันบ่แม่นบ่แม่นมันบ่ปาดเอา
เนี่ยมันล่นเดียวเบิ่งนี่
น้ำลายแตกเลย
ออก มันบ่ ปาด
ไปไอ้สิให้พาไปอีหยังอีกอุ๊
ไปไส
มีแต่หาทางไปไอ้ก็ได้
ไปไสหาเห็ดบ่
อยากไปหาเฮ็ดแน่ว่ะ
ไปหาหยังอีก
อยากไปอันตลาดแน่ว่ะอู้มีแต่แนวอยากไปอื้อ
แล้วมันคันนะ โพดโพทางเบิ่งอยู่ดีมีแฮงอยู่
สิแยกร่างไปเลย
สี่หมู
ใครแน่แต่อีพ่อมา
สี่หมูสี่หมู
ดอกไม้
น้องกีตามนั่งดีๆฮะ
สี่หมู
นั่งดีๆ
อยากกินบ่ <laughs> อยากกิน
น่าใคร
บ่มันบ่ได้แม่นมันบ่ได้กินเป็นตากินแน่นั่น อย่ากินหลายมันหวานเลยนี่เป็นน้ำตาลเลยนี่
หวานหวาน หวานหวาน
บ่แม่นโลหนึ่งพู้นบ่นี่นะ
โอ้โหประวันบ่เห็นนี่นะ
อืม
สุดยอดประวันเห็น
เอานี่เอา
ได้
ดีๆนะสิโอ้ย
แล้วอัน ฮะ
บ่มีมีดมีมือบ่วะ
เป็นอะไรเด้นะมิ
ตัดเลย
กินกับเขาบ่
ตลาดก็อยากไปบ่
เออเด็กไป
พี่น้องเอ้ยน้ำมันเป็นตาสดได้สดก่อนเด้อ
โอ้ยหวานกระดกกระเดีย
สดก่อนพี่น้องเอ้ย
หวานจน น้ำตาลจ้ะ ซีมมึงเลย อันคอยในซีมมึงเลยพี่น้อง
เบาหวานถึงกระหม่องเลย
ไปเป็นเบาหวานนี่คือนอกเลย
วันมือเบิกเงินเด็กแก่ เขาไหล
ได้อยู่อันพากันไปหาเฮ็ดอันอยู่บ้าน
คมบ่นะ
มีแต่หมองเขาเอา เลาะขึ้นมาหาทางเทิงน่ะบ่มี
หาให้บ่
บ่จิชนโทรหาแต่เช้า
หมอบอก
เป็นไปอันตลาดแบบจ้อง
แม่นเพิ่นไปซอง
ไปในชวนไปส่องกันเนาะ
แม่นสงสัย
200 ไม่เฮาเลยร้อย
ก็จะป่านกองว่าให้อันเธออันโทรหามัน
บ่มีเน็ตแล้วก็แชตเอาแล้วก็บ่ตอบบ่อิหยังเลยแชตทีเด้
บ่ได้ดอก
บ้า บ่
ไปนั่น
เพิ่นไปผู้เดียวเพิ่นเด้
เพิ่นหาหมู่ไปได้เนาะ
อืม
เนาะ
งามแต่ตกหมอก บุญยังก็ตามอยู่ลาวน่ะต้องมีแบบ
ห่อขนม
ห่อขนมมกห่อข้าวต้ม
อยู่ลาวเพิ่นเอิ้นขนมมกอยู่ไทยเพิ่นเอิ้นขนมเทียน
นี่
ไม่มียังเลย
ใส่คู่ไว้ใส่ต้มเผือก
ต้อง ใส่ขนมเบิดไปพิวเห็ดน่ะจึงจะแซ่บแล้วใส่อันนี้
นั่นนี่
มาพิวก็เฮ็ดบ่
นี่เห็ดก็ไม่ทำแห้งเลยเห็ดอันนี้ไหน
เอ้าบ่ได้เฮ็ดอีหลีเด้บ่ เราบ่ได้เฮ็ดอีหลีเด้
แล้วใส่สังคูน
ไปสั่งครู
สั่งครู
แล้วใส่
อืม
แล้วก็แม่เราแพง แม่เราบ่ได้ใส่อันนี้เราเห็ดผู้เดียวล่ะ เราเห็ดอยู่เลย
ยังเรียกเพิ่นเป็น
เพิ่นสิเทิงเพิ่นขึ้นไปบวชให้เฮ็ดนำพระอาจารย์
ที่ลูกคนที่คุกประเทศกันอยู่ได้ เป็นลูก
จะแม่นห่อหมกหน่อยได้น้อยดีเนาะ โอ้ยพี่น้องงามงามเด้เวลาสิให้เบิ่ง เฮ็ดตะกอกให้สาวนุ่นห่อผู้เดียวเพิ่นห่องามเพิ่นจวนห่อบ่งาม เพิ่นจวนห่อแบบอีเปะอะปะ
งามคือกันแหละ
แบบจังได๋ตุ้ยตะปุปิเลยสาวจวนเฮ็ด
เฮ้ย
กินแบบมกเดียวให้อิ่มไปเลยโลด
ก็ซ้ำตัวปั้นนั่นเนาะตัวปั้นทำไมกะ
เนี่ยพี่น้อง อ๋อพอดีคำเลยอ๋อมอมอมอ
มันบ่ให้ปานนั้น
เฮ็ดไข่หงส์เนาะ
มันว่าแต่ว่าดิ
เอาไปทอด
อืม
คันหมอนี่เขาว่า
คันไปตองบ่พอเนี่ยเอาไปทอดเนาะ
เอาไปทอด
เฮ็ดใส่แนวนี้แล้วก็ทอดมาแล้วก็ห้อยใส่อันก้านข้าวนะพี่น้อง
อันบ่
บรรยากาศแบบว่าโบราณโบราณ
แต่ อ้าวแต่ข้าวอันสาวจอนสาวนุ่นยังน้อยเนี่ยห้อยไปขายให้ได้ขนมจืดให้เด้
เขาเจ้าห้อยมาขาย
อืม
150 คน
ซื้อแล้ว
เขาเจ้าเฮ็ดไปไง เอาแป้งจังซี่แหละข้าวเหนียวนี่แหละ ปั้นปั้นจังซี่แหละเฮ็ดใจแล้วก็เขาเจ้าเอาไปทอด ทอดแล้วก็ห้อยใส่อันเด้อันก้านอันมะพร้าวอันนี้พี่น้อง ห้อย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 แล้วก็เป็นแต่อันสนุดสาวจอดยังน้อยนะ
หาหาเนาะ
เช่นคือ
หาหกอันเนาะ
เออ
20 บาท
5,000 กีบเงินกีบแก
เช่นคือ
เอามาขายแซ่บว่าซั่น
เฮาเห็น
บ่ได้ใหญ่ดอกเนาะ
เพิ่น
พอดี
อันสู้รบเพิ่นยิงกันนะ
อันใหญ่ก็ใหญ่โพดไปตก
ได้พี่น้อง
เอ้า
หวานอยู่บ่
นี่พี่น้อง อันนี้นะใจ ขนมพี่น้อง
มะพร้าว
มักพร้าวแล้วนี่อัน เพิ่นสิคั่วน้ำตาลก่อนคั่วน้ำตาลก่อนแล้วจั่งเอามะพร้าวลงน้ำตาลมันสิแดงๆแล้วก็ เอามะพร้าวลงแม่น
พอน้ำตาลมัน มันละลายเบิดก่อน
แม่น อันนี้ก็สิเป็นแป้งของเราอันนี้ปั่นไว้ สาวจอนปั่นไว้ นี่คือขนมของเราพี่น้อง
ตอกหมอกแตกแมก
ขนมของเราอันนี้ก็ได้
พอแล้วเราก็ไปนำไปนึ่ง
แม่น ห่อแล้วเราก็สิไปนึ่ง
มื้ออื่นเราก็แบบ ลงใส่บาตรแต่งผ้าขาวเด้เพราะว่า มื้ออื่นนี่เป็นมื้อใส่บาตร พี่น้องหลายก็มาเต้าโฮมกัน
ตื่นเช้ามาเราก็สิไปใส่บาตร
โอ้ยอิหยังเข้าตา
อุ๊ยลืมบอกให้พ่อเฮ็ดอันกระทงให้
ทุ่งหนางัว
ตื่นเช้ามาเราก็สิไปใส่บาตรพี่น้องใส่บาตรหยาดน้ำ มื้อนี้ก็ห่อข้าวต้มขนม เป็นประเพณีของอันคนลาว
คนลาวเราถือกันมา
แม่น เพิ่นเอิ้นว่าบุญสูตรบ้าน สำหรับคลิปนี้ก็ขอเก็บบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้นะพี่น้องคลิปหน้าคลิปในจั่งพ้อกันใหม่สบายดีเบิดสุผู้สุคน
สบายดีเบิดซุผู้ซุคนพี่น้องอยู่ดีมีแรง